เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์ครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงบำรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่สองครับบ้านวังจันทร์ตำบลวังจันทร์อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองที่นี่ครับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาบอกว่าเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองตั้งแต่สมัยสาวๆปัจจุบันอายุทุเรียนสี่สิบหกปีเธอบอกว่ามีร้อยกว่าต้นและที่สำคัญครับตอนที่สาวๆนะเธอรดน้ำด้วยตัวเธอเองนะครับหาบถังหาบน้ำมาลดและปัจจุบันนี้เธอก็เปิดไปอีก สี่ถึงเจ็ด ปีอีกสองร้อยกว่าต้นเพราะปลูกแซมเข้าไปในพื้นที่เธอบอกว่าโอ้โหแต่ละปีละปีนั้นนะครับได้กำไรจากสวนแห่งนี้สามสิบกว่าตันมาโดยตลอดเพราะเธอใช้คู่หูมหัศจรรย์มาเป็นระยะเวลาถึงหกปีด้วยกันปีนี้ครับแหมตอนเดือนพฤศจิกาธันวาหกเจ็ดเธอประสบปัญหาครับปรากฏว่าเพี้ยไฟไหลแดงลงสภาวะอากาศไม่เป็นใจใบร่วงครับต้นโทรมกลับมาทีเดียว
ใช่
เธอบอกว่าโชคดีจังเลยได้เจอนวัตกรรมสูตรใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนโอ้โหเธอเอามาใช้ปัจจุบันต้นดีขึ้นใบดีขึ้นแล้วเห็นชัดๆก็คือดอกมาเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
อืม
ขออนุญาตเรียนนามให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
เออ อันนี้ป้าภาพนะป้าภาพไส้สน
ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ใช่ จ้ะ
อยากจะพูดเรื่องสวนแห่งนี้อย่างไรเรียนเชิญครับ
ก็เมื่อตอนที่เข้ามาดูของแม่สุภาพตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวานะคะ เราเห็นใบเขาร่วงแล้วเราก็ใจหายแทนเหมือนกันว่าจะได้ลูกไหม จะได้ดอกออกมาไหม เราก็เลยเอาตัวเวอร์แพนคู่หูเนี่ยอย่างซองกับอย่างซองสูตรปรับปรุงใหม่เนี่ยบอกว่าพี่สุภาพ ต้องลงดินด้วยใบถึงจะมาแล้วก็ฉีดข้างบนด้วยให้ดอกมันออก แล้วก็แกก็ทำตามที่เราบอกค่ะ ก็เลยได้ใบได้ดอกมาด้วย
ใช่ใช่
ได้ทั้งสองอย่างเลย เราก็ภูมิใจว่าเราเอาสิ่งดีๆมาให้แก แกก็บอกว่า โอ้ยมั่นเชื่อมั่นเลยว่าคู่หูสูตรปรับปรุงใหม่เนี่ยใช้ดีจริงๆ เขาก็เลยบอกว่าให้ชาวสวนใช้ได้เลย แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โหท่านที่เคารพครับสิ่งต่างๆที่พูดออกมานี้มาจากความรู้สึกนะครับช่วงนั้นมันเกิดปัญหาแล้วเราอึดอัดอย่างไรครับช่วยบอกความอึดอัดตรงนั้นนิดหนึ่งเถอะ
ใช่ ก็โอ้ยช่วงนั้นที่ยังไม่เจอยาของบริษัทเนี่ยใบเบยไม่ค่อยมีเลย
ครับ
แม่ก็ปล่อยไปตาม ยถากรรมไปฉีดยาอะไรมันก็ไม่ฟื้น
ผมถามกลับไปนิดนึงครั้งแรกๆนะสมัยนั้นน่ะโรคอะไรที่ตอนก่อนปีหกหนึ่งที่เราปลูกมานั้นประมาณสักสามสิบกว่าปีเนาะสามสิบแปด
อืม
สามสิบเก้าปีถูกไหมครับตอนสามสิบแปด
อืม
สามสิบเก้าปีนั้นน่ะเราได้มากี่ตันสมัยนั้นน่ะ
แต่ก่อนเนี้ยเหรอ
อืมสมัยที่แม่สุภาพใช้ทั่วไปตามเขาตามชาวบ้านก็ใช้
ก็ อืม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 ก็ได้ได้ได้ไม่เยอะเท่านี้หรอกไม่ได้ถึงสามสิบตันหรอก
อ๋อเหรอ
ก็ได้สิบห้าสิบหกตัน
อ๋อ
ใช่มันมันออกไม่ดีแล้วก็ใบก็ไม่ดีด้วยเราก็ซื้อยาตลาดมาใช้ตลอดมันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ตั้งมาเจอตัวเนี้ยแล้วได้ใบดีแล้วก็ได้ผลผลิตดีขึ้นมาเยอะเลย
โอ้ อืม
อืม
ก็หมายความว่าตั้งแต่ปีหกหนึ่งมานี่ก็ถือว่าพลิกชีวิต
ใช่พลิกชีวิตเลย
สามสิบตันสามสิบตันไล่มาเรื่อยจน
ใช่ไปซื้อที่ได้ตั้งหลายแปลง
ไปปลูกเพิ่มขึ้น
ปลูกเพิ่มขึ้น
ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอ
อันนี้หมดเลย
โอ้โห
ยิ่งลูกชายคนนั้นอ่ะยี่สิบกว่าไร่อ่ะดกเต็มต้นเลยได้ดีทุกปี
เลยครับ
ปีที่แล้วน่าจะได้เกือบเกือบร้อยตันนะก็ไม่รู้
ร้อยตันคุณแม่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่วางรากฐานทางการเกษตร
อืมใช่
แล้วก็มาค้นพบกับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ
อืม ใช่
ก็ถือว่าพลิกชีวิตจิตใจกำลังอ่อนระหยโรยแรงอยู่ทีเดียวปรากฏว่าสูตรใหม่มาช่วยคุณแม่บอกผมนิดหนึ่งครับตอนนั้นที่ใบมันร่วงนะมันร่วงยังไงบอกผมสักนิดเถอะ
ได้ ได้ ก็คล้ายๆว่าแมลงมันก็มันก็ไปธรรมชาติของมันอยู่แล้วแต่ยาตัวอื่นมันเอาไม่อยู่
อ๋อ
เออฮอร์โมนฮอร์โมนมาใช้มันก็ใบก็ไม่ดีต้องมาใช้ฮอร์โมนตัวนี้แล้วใบมันดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อืมครับ
ใบเขียวใบเข้มแล้วทำให้เราได้ติดลูกได้ทุกปี
ครับขนาดนี้ทั้งดอกทั้งอะไรที่เราเห็นเนี่ยหลังจากที่มีสภาพความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเรามาใช้การกู้ด้วยสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เนี่ยนะครับขนาดเนี้ยถ้าออกทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดไอ้สี่ถึงเจ็ดปีนี่กี่ต้นนะครับอายุสี่ถึงเจ็ดปี
สองร้อยนั่นแหละ
สองร้อยต้นนะ
ใช่
ไอ้สี่สิบหกปีนี่อยู่ที่หนึ่งร้อยต้น
จ้ะหนึ่งร้อยต้น
หนึ่งร้อยต้นถ้าเราคาดการณ์จากตรงเนี้ย
อืม
จากเคยสามสิบตันสามสิบตันเนี่ยปีนี้เราคาดการณ์ว่าสักเท่าไหร่ครับ
น่าจะเยอะเหมือนกันนะถ้ามันติดลงมาแล้วก็เยอะเลยแหละมันน่าจะสามสิบขึ้นนะ
ครับ สามสิบขึ้น
ใช่
ก็ถือว่า
เพราะว่ามันติดทุกต้นไง
ทุกต้นเลยนะไอ้ที่เสริมมานี่ยัง
จ้ะ ยัง
เพราะมันเล็กเกินไป
ใช่
ไอ้ถ้าไอ้สี่ปีถึงเจ็ดปีนี่ก็
เออได้ลูกหมดแล้ว
ได้ลูกหมดแล้วท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าภาพต่างๆที่ปรากฏสายตานั้นนะครับก็คือภาพจริงนะครับจากสวนแม่สุภาพนะครับสร้อยสนเนี่ยความสุขของท่านอย่างหนึ่งในการที่ใช้ชีวิตอยู่นี่ก็คือว่าดูแลลูกหลานต่อไปพลังจิตพลังใจตรงนี้แม่สุภาพครับอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่เขากำลังลังเลลังใจให้เขาเกิดความมั่นใจอย่างไรครับเชิญครับ
อืม ก็ไม่ต้องลังเลนะทุกคนชาวสวนทุเรียนเหมือนกันสูตรนี้ดีแน่ๆแล้วก็ประหยัดต้นทุนนี้ด้วยไม่พลาดตั้งแต่ใช้สูตรนี้มาประหยัดไปมากเลยไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นมาปนเราปนแค่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวแล้วฮอร์โมนของเราแค่นั้นไม่ต้องผสมตัวอื่นอีกเลยเพราะยาของเรานี่แม้แต่ยาจับใบเราก็ไม่ต้องใส่ เสียตังค์เปล่าๆ อ่าซื้อยาฆ่าแมลงมาผสมอย่างเดียวแค่นั้นแค่นี้ก็อยู่แล้วตัวนี้ตัวเดียวจบทุกเรื่องเลยตลอดทั้งปี
ก็ถือว่ามีความสุขในการใช้นะครับนี่หญิงเกษตรใช้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เพราะว่า ใช่จ้ะ
โอ้
เนี่ยเมื่อกี้ก็เอามาลงอีก
มาลงอีกนะครับ
ใช่ถ้าใช้ต้นทุเรียนเล็กก็แตกใบอ่อนดีมากเลยหญิงเกษตรจ้ะ
แล้ว เหรอครับ นี่ก็ถือว่าพลังใจที่แม่สุภาพมีแต่เยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับเสริมเติมให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยว่าใช้ง่ายถูกไหมครับ
อืม ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่ต้องไป ใช้ใช้ร่วมกับอะไรก็ได้ถูกไหมครับไม่จำเป็นต้องไปกลัวเรื่องอะไรทั้งนั้นมันใช้ง่ายนะครับ
จ้ะ ใช้ง่าย
ในฐานะที่ปรึกษาครับเรามองเรื่องที่นวัตกรรมสูตรใหม่ของบริษัท World Class ที่ได้ออกมาในเป็นสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ก็ตอนแรกเราเข้ามาสวนแม่สุภาพที่ว่าใบร่วงใบเหลืองเราก็ใจหายแล้วเราก็บอกว่าแม่ให้เอาตัวเนี้ยเข้าไปแก้พอเรามาดูต่อไปแต่ละครั้งที่ว่าเขาใช้แล้วเรามาดูว่าทำอย่างไรบ้างแกก็บอกว่าทั้งราดโคนหิ้วน้ำราดโคนเลยจากที่ใบไม่มามันก็เริ่มผลิมาแล้วบอกว่าให้ฉีดข้างบนด้วยเลยด้วยมันมาแล้วมันมีดอกมาด้วยเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าสามเกลอเวอร์แพนสูตรปรับปรุงใหม่เนี่ยมันโดดเด่นใช้ลายจริงๆเชื่อเหอะว่าชาวสวนนะถ้าใช้แล้วจะดีจริงๆใช้แล้วดีใช้แล้วด้วยช่วยปลดหนี้ด้วยค่ะ
อืมใช่อยู่ ใช่ ใช่
โอ้โห
ใช้แล้วรวยแน่ๆ
ครับผม
เออ
เพราะว่าปลดหนี้นะคงแม่สุภาพคงปลดมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ต่อไปนี้เป็นการที่เรียกกันว่าตั้งภาระของเงินทองเพื่อให้ลูกหลานได้อยู่กันอย่างมั่นคงต่อไปนี่คือความสุขที่ยั่งยืนนะครับของนักการเกษตรที่เรียกว่านักเกษตรรุ่นเก่าที่มองว่าการเกษตรนั้นต้องทำให้ง่ายทำให้รวยนะครับทำง่ายนิดเดียวโดยใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่นี้นะครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ขอสร้างอีกหนึ่งความภาคภูมิใจกับนักการเกษตรทุกคนครับที่อยู่บนโลกแห่งนี้นะครับว่าท่านนั้นจะมีความสุขแบบยั่งยืนและเดินต่อท่ามกลางความผันผวนของสภาวะอากาศและเรื่องโรคภัยไข้เจ็บรับรองได้ว่าสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่จะเป็นหนึ่งใน
จ้ะ ใช่
ขวัญใจของท่านวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ชาวสวนทุกคนนะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ
เออแพงสูตรใหม่ใช้ได้ไวไวเห็นผลทันใจ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
เร็วต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ไม่มีสารพิษตกค้างเย
ไม่มี ตุย เย้
้
รวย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 กันนะใช้คู่นี้แล้วรวยกันทุกคนนะทุกสวนเลย
จ้า
เชื่อแม่ภาพด้วยแม่ภาพก็ใช้มาตลอดเชื่อถือได้เลย
โอ้ยยาวจ้ะ
โอเค